ก็สวัสดีทุกคนด้วยนะครับวันนี้ก็อยู่กับผมนะยูกินะวันนี้ก็มาอยู่กันในเกม ELYON เหมือนเดิมนะครับวันนี้ผมก็ไม่ได้จะมาสอนหรือสอนเทคนิคหรืออะไรบลาๆนะครับผมจะมานะครับพาทุกคนไป เปิดรับมอเตอร์ไซค์นะครับแว้นๆแง้นๆกันนะบางคนเนี่ยถามว่าพี่ครับอยากได้มอเตอร์ไซค์เนี่ยเอามาจากไหนเห็นเขาขี่กันเต็มเมืองนะครับมันจะมีอยู่2วิธีนะครับวิธีแรกเลยนะเราก็ไปขโมย <laughs> ขโมยได้นะครับไปขโมยอยู่เมืองนี้เมือง ฟูดโฮส4เอ้ยฟูดโฮส33นะครับผมมันจะมีNPC ที่ซ่อมมอเตอร์ไซค์อยู่นะครับผมเราก็สามารถเดินไปแล้วก็คลิกที่มอเตอร์ไซค์ เพื่อจะขับได้เลยนะครับผมและอีกวิธีหนึ่งนะครับแต่อันนั้นอ่ะมันไม่ถาวรนะคือแบบถ้าเราลงแล้วมันก็หายเลยแต่วิธีเนี้ยเป็นวิธีที่ถาวรนะครับผม เป็นวิธีที่แบบว่าเราจะได้ มอเตอร์ไซค์แง้นๆเนี่ยถาวรเลยแล้วก็ระดับสีม่วงด้วยเดี๋ยวมาดูกันนะครับว่าผมจะเอ้า โอ้ย แล้วก็ดันคนกำลังยืน warp แล้วมันตีตุบ <laughs> ตั้งนานไม่ตีนะ warp ปุ๊บตีปั๊บอะไร โอเคไปรับกันเลยนะครับนี่นะเราสามารถมารับได้ที่ฟูดโฮส42นะครับผม และเราจะรับได้นะครับมีเงื่อนไขแค่1ข้อเท่านั้นนะครับผมเงื่อนไขนั้นก็คือ เราต้องเลเวล47 แล้วเท่านั้นนะครับมันจะให้มาแบบให้เลยนะครับเลเวล47 คือ 47 ปุ๊บ quest ขึ้นมารับได้เลยง่ายไหมง่ายมากนะครับผมมันจะยากตรงที่คุณต้อง 47 ก่อน เดี๋ยวเรามาดูกันว่ามอเตอร์ไซค์เนี่ยมันจะหน้าตารูปลักษณ์และความเร็วมันจะแตกต่างจากสัตว์ขี่ที่เราได้มาฟรีๆยังไงนะครับเดี๋ยวผมไปรับก่อนนี่นะครับเนี่ยคือ quest ที่อันเนี้ยคือ quest ที่มันขึ้นมาให้เลยถ้าเป็น47ปุ๊บมันขึ้นมาให้เลย quest สีเขียวนะครับผม นี่นั่งอยู่ตรงนี้เลี้ยงอะไรอยู่เนี่ยเลี้ยงหมาเลี้ยงหรือสิงโตโอเค แล้วก็รับเลยนะครับโอเคโอเคอยากได้มอเตอร์ไซค์เวล47โอเค new bike เรียบร้อยร้อยร้อยนะครับผมสำหรับ มอเตอร์ไซค์ห่างมอเตอร์ไซค์ห่าง ทางลูกลังนะฮะโอ้โหอะไรเนี่ยชื่ออะไรไบค์47ไบค์บลูนี่เอ้ยสกายบลูนี่ชื่อโคตรเท่เดี๋ยวเรามาดูกันว่ามันแตกต่างจากนกเอี้ยงของเราแค่ไหนนะครับผมอ่ะ นกโอ้ยมันแตกต่างอยู่นี่นะครับ tuning speed นะครับผมนี่ดูที่ tuning speed นะครับผมอันแรกนะฮะนกเอี้ยงของเราเนี่ย540แต่ว่ามอเตอร์ไซค์ของเราเนี่ย630นะครับผมต่อไปนะครับก็เป็น movement speed แล้วก็ dash speed นะครับผม อันแรกก็จะเป็น192แต่ มอเตอร์ไซค์196 อันที่2 288 มอเตอร์ไซค์ก็จะขึ้นมาเป็น 294 นะครับผมคือค่อนข้างห่างกันเลยทีเดียวนะครับ โดยเฉพาะความเร็วเนี่ยนะครับ tuning speed เนี่ย 540 กับอันนี้เลยนะ กับ 630 เลยนะ ขึ้นมาแบบเป็นเกือบร้อยอ่ะนะฮะ เดี๋ยวเราไป ลองขี่นกดูนะครับ ความเร็วอะ เดี๋ยวเราลอง test ความเร็วนี่นะครับ อันนี้คือความเร็วนะ ความเร็วของนก ว่าจะเร็วแค่ไหน โอเค เดี๋ยวขับรอบนึง เดี๋ยวเราไปลองมอเตอร์ไซค์กันว่า มอเตอร์ไซค์รอบนึงเนี่ยมันจะเร็วพอๆกับนกหรือเปล่า โอเค ลงไป เดี๋ยวเราเรียกมาเลยนะครับผม คลิกขวานะ อย่าไปโยนทิ้งนะ โอ้ยลืมรีวิวปะโถนะครับ นี่นะครับ อันนี้คือหน้าตาของมอเตอร์ไซค์นะครับผม โอเค โคตรสวยนะครับโอ้โห โคตรเข้าอ่ะ ถ้าผมไปแต่งสีมอเตอร์ไซค์ได้ปะวะ อยากได้สีม่วงอ่ะนะฮะ แต่คงแต่งไม่ได้หรอก เพราะว่ามันเขียนว่า blue sky blue นะครับ ก็คือได้แค่ สีฟ้านั่นแหละ หรือผมจะไปเปลี่ยนสีชุดดีทุกคน ถ้าผมลองเปลี่ยนสีชุดนี่เข้าเลยนะ เดี๋ยวค่อยเปลี่ยนเนาะ โอเค เดี๋ยวเปลี่ยนให้ดูว่ามันจะเข้าไหม เดี๋ยวเรามาลองความเร็วกันก่อนนะครับ โอเค นี่คือความเร็ว อุ้ยฟังเสียงดิ มันมีเสียงด้วยนะครับ แต่อาจจะเบาหน่อย เพราะว่าเร็วขึ้นอยู่นะครับผม เร็วขึ้น เร็วขึ้น ความรู้สึกคือเร็วขึ้นนะครับ สังเกต พวกเสาไฟอะไรที่แบบ ข้างๆได้นะครับผม ความเร็วก็โอเคนะครับเร็วกว่านกอาจจะไม่มากมาย แต่ว่าก็เร็วขึ้นอย่างแน่นอนนะครับผม นี่โคตรเท่ เดี๋ยวเราไปหาวิวสวยๆถ่ายรูปกันดีกว่า แหมยกล้อ เวลากระโดดยกล้อ <laughs> นี่กระโดดดี <laughs> เป็นไง เดี๋ยวขับลงมาจากตรงนี้ดีกว่านะครับ พอดีเป็นเด็กเขอของใหม่ นี่เป็นไง <laughs> โอเค เดี๋ยวเราหามุมสวยๆถ่ายรูปครับอุ้ย มันเลี้ยวได้คล่องตัวมากเลยนะครับผม แป๊บเดียวก็เลี้ยวแบบฟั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 บ นี่นะครับ ถ่ายรูป ถ่ายรูป นี่ โอ้ อย่างเท่ อย่างเฟี้ยว โอเค สวยมากนะครับผม มา เดี๋ยวเราไป ผมขออนุญาตแต่งสีเสื้อผ้าก่อนละกัน อยากรู้ว่าถ้าสมมุติว่าเสื้อผ้าผมเนี่ยเป็นสีฟ้าเนี่ย ออกฟ้า คล้ายๆมอไซค์เนี่ย มันจะเป็น ลักษณะยังไงนะครับผม เดี๋ยวเราไปดูกัน เอาสีฟ้านี่เหรอ เหมือนไหม มันใช่สีฟ้านี่ไหมวะ เดี๋ยวตัวนี้ อันนี้ไม่ใช่ อันนี้น่าจะคล้ายอยู่นะครับ อันนี้เหรอ ไม่ใช่ อันนี้สีจางไป สีจืดไป อันนี้เหรอ อันนี้แหละคล้ายแล้วนะครับผม สีฟ้าต้องตัดกับสีอะไรครับ สีฟ้าต้องตัดกับสีขาวนะ โอเค ขอแบบเป็นขาวทึบใช่ไหมโอ้ มันไม่ได้ว่ะ ดอกไม้เป็นสีขาวไม่ได้นะครับ โอเค ไม่เป็นไร งั้นเราเอาสีฟ้าตัดกับสีฟ้า ฟ้าแบบฟ้า ให้มันแบบมีความแตกต่างนิดนึงอันนี้นะครับเฮ้ยหรือว่าเป็นสีนี้ดี อ๋อนี่สีนี้เหมือนกว่านะครับแล้วก็เอาที่เป็นสีนี้ โอเค ต่อไปรองเท้านะครับเราต้องเปลี่ยนให้หมดเดี๋ยวเราค่อยมาเปลี่ยนกลับนะครับ เพื่อการรีวิวโอเคต่อไปรองเท้า ลากมาใส่เลย ปึ๊บ ปึ๊บ สวยงามนะครับผมเหลือแต่สีผมนะครับออร่าสีผมก็ไม่เป็นไรนะเดี๋ยวเราไปดูกันว่ามันจะเข้ากันมากน้อยแค่ไหน นี่นะครับผมโอ้โห โทนเดียวกันเลยนะฮะ ขอแบบ ถ่ายรูปใหม่ โอ้โหมันเลี้ยวดีมากอะทุกคนความรู้สึกแบบ มันต่างจากนกอะคือมันเลี้ยวดีอะนะฮะ โอเคโอเค <laughs> โหว่ะคือของใหม่จัดนะครับถามว่าผมไม่เคยเวล47หรอ ก็เคยนะครับแต่ว่า เซิร์ฟของไทยเนี่ย ผมเนี่ยเล่นไม่ถึง47สักตัวนะครับผมตอนอยู่เรียวย้ายมาลิบ้านี่ก็เพิ่ง47ตัวแรกก็เกือบจะ47ละแต่เลิกเล่นแล้วก็มาเล่นตัวนี้นะครับ <laughs> โอเคสรุปตัวนี้47ตัวแรกของเซิร์ฟไทยนะฮะโอเคถ่ายรูปปึ๊บ โคตรแจ่มแมวนะครับผมก็จะประมาณนี้นะครับสำหรับมอเตอร์ไซค์ของเราเราก็มาเห่อของแล้วก็มาบอกว่าทำไงถึงจะได้แค่นั้นเองนะครับผมนี่ความเร็วก็ใช้ได้นะครับตอนนี้เราก็มี มอเตอร์ไซค์เฟี้ยวๆเท่ๆขับรอบเมืองกับคนอื่นแล้วนะครับผม เวลาย้ายจุดเวลา move จุดก็จะได้ไวๆหน่อยนะครับ ลืมบอกนะครับพวกสัตว์ขี่เนี่ยพวกอะไรอย่างเงี้ย อันนี้เรามีผลด้วยนะ movement speed ของตัวละครมีผลต่อพวกสัตว์ขี่ด้วยนะครับทุกคนนะ สังเกตว่าถ้าสมมุติว่าเราไปขับอะไรสักอย่างขี่อะไรสักอย่างหนึ่งเนี่ยเหมือนกันกับคนอื่นเนี่ยบางทีเราก็จะแซงนะครับต่อให้แบบเดินหน้าไปทางเดียวกันเนี่ยเราก็จะแซงนะครับผมเดี๋ยวผมไล่ตูดทีนี้ ทันไหมต้องทันแน่นอนนะครับผมเพราะว่าของเราเร็วกว่า โอเค ไว้แอนติดในตัดได้ไหมเนี่ย เนี่ยครับจะแซงละเขาตามตูดละ นี่ยังไงก็เร็วกว่านะครับผม จะแซงละแงนสำเพ็งแงนจะไปสำเพ็งเหรอคะ นี่ยกล้อใส่ทีนึงเอาเขาเลี้ยวอ่ะเขาเลี้ยวหักศอกแล้วเขาก็หยุด โอเคนะครับผมก็เอาไว้ประมาณนี้กันสำหรับคลิปนี้นะใครที่ดูแล้วอยากได้ก็รีบๆนะครับผมรีบๆเวล47กันนะครับจะได้มอเตอร์ไซค์สวยๆงามๆแบบนี้มาขับนะครับผมโอเคคลิปนี้ก็ไว้ประมาณนี้เดี๋ยวคลิปหน้าเราจะมาทำอะไรมาเล่นอะไรก็เอาไว้ติดตามชมสำหรับวันนี้ก็ต้องขอตัวลาทุกคนไปก่อนไว้เจอกันในคลิปต่อไปครับบ๊ายบายงั้น